รถสีแดงที่แยงตายังไม่เท่าสายตาที่แยงใจนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับรถบ้านเขลางค์กันอีกเช่นเคยนะคะ รถสีแดงคันนี้ก็คือ Suzuki Swift หนึ่งจุดสอง Rx ปี สองพันสิบห้า ค่ะ จะบอกเลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดๆของในรุ่นเลยดีกว่าค่ะ เรามาดูรอบคันกันดีกว่าค่ะ คันนี้นะคะเป็นรถ Eco Car ค่ะ แถมประหยัดน้ำมันสุดๆไปเลย รอบตัวรถนะคะ ด้านหน้าทรงเดิมๆ คันนี้มาพร้อมกับสปอยเลอร์ด้านหลังเท่สุดๆไปเลยจ้า แล้วมาถึงภายในกันบ้างดีกว่านะคะ คันนี้นะคะ ตัวเบาะเป็นเบาะหนังแถมไม่พอนะคะ ยังเดินด้ายแดงนะคะ ทรงเท่มากๆเลย ตัวนี้เป็นกุญแจ keyless มาพร้อมกับปุ่มสตาร์ทพวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันนะคะ รับรองเลยค่ะ แอร์เย็นฉ่ำขับไปที่ไหนใครๆก็เห็นค่ะ เรามาดูห้องเครื่องกันบ้างดีกว่านะคะ คันนี้น็อตเดิมๆไม่เคยขยับเลยค่ะ ตัวเครื่องเป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง น้ำมันเบนซินนะคะ หากใครที่สนใจเข้ามาดูมาเช็คก่อนได้นะคะ เรามาถึงราคากันบ้างดีกว่านะคะ ราคาคันนี้ สองแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาท ผ่อนเพียงเดือนละ ห้าพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้น แต่แต่แต่ทางร้านมีโปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับท่านที่แคปหน้าจอตรงนี้ไปทักแชทหาแอดมินนะคะ รับโปรโมชั่นพิเศษสุดคุ้มไปเลยค่ะ ผ่อนเดือนละ สามพันหนึ่งร้อย บาท เป็นระยะเวลา หก เดือนกันเลยทีเดียวนะคะ หลังจากนั้นคุณลูกค้าผ่อนเดือนละ ห้าพันหนึ่งร้อย บาท ตลอดอายุสัญญาได้เลยค่ะ หากใครสนใจรีบทักแชทติดต่อช่องทางตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย